วันนี้FayeFINEDINE พลีชีพสุดๆค่ะ เพราะว่าเฟย์เล่นใหญ่จัดเต็มอีกแล้ว ต้องขอเอาใจหนุ่มที่จะมาหน่อย และหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน พี่เกรทวรินทร์ค่ะ เฟย์รู้มาว่าเขาชอบทานอาหารแบบเล่นใหญ่จัดเต็มเน้นอิ่ม เป็นปิ้งย่าง lover เลย ใครที่รักการทานปิ้งย่างเฟย์แนะนำเลยค่ะ โดยเฉพาะใครที่เป็นสายเนื้อหมู ร้านนี้เนี่ยมีใบ cer การันตีเลยว่าเป็นเจ้าเดียวที่cutting หมูแบบ super golden pork และสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือเนื้อวัวค่ะ ที่นี่เขาใช้เนื้อวัวที่มีคุณภาพมากๆ ใครที่เป็นสายเนื้อ lover ต้องมาลองเลยนะคะ สวัสดีค่ะ FayeFINEDINE วันนี้นะคะ เราอยู่ที่ร้านซินโดเซกิคือร้านปิ้งย่างแบบพรีเมียม คือร้านนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่จริงเขามีสาขาในเกาหลีเยอะมาก ซึ่งตอนนี้เขาเพิ่งเอาเข้ามาที่ประเทศไทย แล้วเราก็จะได้มาลองชิมกัน คือเฟย์อะไปเกาหลีแล้วเคยได้ยินว่ามันมีร้านหนึ่งที่ดังมากก็คือ Golden Pork เขาก็จะเรียกกันว่าหมูทอง ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นร้านเดียวกัน ไปเจอข้างในกันค่ะ วันนี้เหมือนกับว่าพอแบบพี่เกรทมาแล้วก็ที่จริงตอนแรกอะพี่เกรทเป็นคนที่ request ว่าอยากทานเนื้อใช่ไหมเป็นคนชอบทานเนื้อวัว
ใช่ คือทีมงานถามพี่ว่าแบบชอบทานอะไรอะไรเงี้ยชอบไปร้านอาหารร้านไหนแล้วคือมันกดดันพี่ไงว่าพี่ไปดูเทปก่อนหน้านั้นอ่ะคือแต่ละคนแบบเขามีร้านอาหารที่ดูดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่อ่ะเป็นคนแบบว่าคือไปกินร้านไหนก็ไปกินได้อะไรเงี้ย
<laughs> อืม
ก็เลยบอกประเภทอาหารที่ชื่นชอบไปแล้วร้านนี้ก็แบบว่าดูแบบมีความเกาหลีเยอะเหมือนนะหมายถึงตอนพี่เดินเข้ามาในร้านเดินขึ้นบันไดมาเลย
ใช่ หมายถึงว่าการทักทายของเขาหรือว่าบรรยากาศ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าการตกแต่งร้านแต่ว่าคือจริงๆอ่ะเคยเห็นร้านนี้มานานแล้วเหมือนเป็นร้านของพี่เพชรจ้าปะเคยเห็นร้านนี้ในโซเชียล
<laughs> ใช่ อ๋อเคยเห็นอยู่ค่ะอ๋อ
เพราะว่าแบบเหมือนแบบเขาย่างหมูหรืออะไรเงี้ยคือแบบน่ากินมากอืม
ซินโดเซกิ แล้วที่นี่เขามีแบบเขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์ด้วยนะว่าทุกๆอย่างที่เขาเสิร์ฟเนี่ยเขาจะไม่ให้คนที่มารับประทานย่างเองเพราะว่าแบบแต่ละส่วนมันก็จะต้องแบบมีtiming
อ่า
ของมันว่าเท่านี้เนี่ยคือแบบเวลาที่เหมาะสมที่สุด
อ่าเพราะว่าบางชิ้นความหนาหรืออะไรอย่างงี้มันก็ไม่เหมือนกันเขาคิดมาแล้ว
อะไรประมาณนั้น ใช่ เครื่องเคียงมันดูแบบพรีเมียมมากเลยอ่ะการส่งการ
อ่ะ
ทานอะไร
เสิร์ฟอะไร
ตัวนี้เป็นเหมือนเมนู
เนอะ
welcome drink เลยค่ะ เป็นตัวเปิดต่อมรับรสก่อนทานอาหาร
กิมจิเย็น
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 หรือชื่อเรียกก็คือทงชิมีค่ะ
ทงชิมิ ขอโทษค่ะพี่เกดถึงปากแล้วหนูขอโทษ
จะเข้าปากเขาด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ว่ากลิ่นแบบดีนะ อืม
อืม
เข้าใจแล้วว่ามันจะเปิดรับรสชาติมันมีความแบบเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นพันชันนะคะ ตัวนี้จะเป็นไชดาวดองสตรอเบอรี่สดนะคะ
ๆก็คือไชเท้าอ๋อ
ส่วนตัวนี้จะเป็นยำผักของเกาหลีนะคะ หรือชื่อเรียกก็คือพาจอรีค่ะ
อืม ชอบอันนั้น
กิมจิสูตรต้นตำรับเลยค่ะ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสลัดข้าวโพดค่ะ อันนี้ของทางร้านก็คือสามารถเติมได้เรื่อยๆ ไม่อั้นเลยนะคะ
ครับ
ที่จริงเป็นคนชอบทานเครื่องเคียงมากพี่เกดชิมก่อนได้นะคะอยากชิมอันไหนเป็นพิเศษ
อ๋อใช่
ปกติถ้ามีเครื่องเคียงวางแบบเนี้ยสิ่งที่พี่จะกินก็มีแค่อันนี้
เราจะไม่ใช่คนที่แบบสมมติว่ามีหลากหลายก็รู้สึกอยากลองไปทุกอย่างไหม
กิน อ๋อไม่ไม่ไม่
จริงเหร แสดงว่าพี่เกดเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบลองอาหารแปลก
ถ้าหมายถึงอาหารแปลกๆแล้วแบบว่ามีคนสั่งมาก็ลองเหมือนกัน
ๆอ่า
แต่ว่าสมมุติมากินเนื้อย่างอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอันไหนที่เรากินบ่อยๆอืม
ก็คือรู้อยู่แล้วว่ารสชาติมันจะไม่ชอบก็เลยอ๋อจะแบบไม่ทาน
ประมาณนั้นประมาณนั้นอืมเฮ้ย อร่อยดีนะ
สตรอเบอรี่ไหมคะ
มีความเปรี้ยวๆนิดหน่อย เวลาปกติถ้าสมมุติว่าพี่ทานพวกเนื้อย่างเกาหลีอะไม่ค่อยเป็นไปตามระบบเท่าไหร่
ก็คืออยากหยิบอันไหนทานก็ทาน
ใช่ใช่แบบไม่ค่อยเป็นไปตามระบบที่เขาห่อกันอะเนื้อแบบ
อ๋อ
1 นาที
มาปุ๊บก็จิ้มเลยแล้วก็ผักก็ตามเข้าไป
ค่อยตามแล้วให้มันไปผสมข้างในเองอืม
เออเพราะส่วนใหญ่เวลาไปกินกินกับเพื่อนอะ
อ๋อ
มัวทำแบบเนี้ยนะ
ไม่ทัน
ไอชิ้นที่เราเล็งไว้อะโดนแย่งไปแล้ว
วันนี้เราจะไม่แย่งกันเพราะว่าพี่เกจะกินเนื้อ <laughs> พี่จะกินหมู
ได้ได้พี่เก็ตแต่พี่จะแย่งหมูเฟยด้วย
เพราะฉะนั้น เฮ้ยแต่ที่นี่เขาบอกว่าหมูอร่อย
เอาไปเลยอันนี้จะเป็นตัว signature ของทางร้านนะคะ จะเป็นตัวหมู super golden pork นะคะ
ครับ
หืม
ตัวนี้จะเป็นหมูที่ wet age แล้วก็ dry age มานะคะ ทั้งหมด 17 วัน
ดูดีมากเลย
นี่คือหมูเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นหมูสายพันธุ์ดูร็อกนะคะ หมูใน 1 ตัวก็คือจะมีชิ้นส่วนตัวนี้อยู่แค่ 8 ชิ้นเท่านั้น
อ๋อเหรอ
ค่ะใน1สิทธิ์ในการซื้อของลูกค้าลูกค้า 2 ท่านสั่งได้แค่ 1 ชิ้นเท่านั้น อันนี้เรามีโควต้าในการขายแต่ละวันค่ะ
อ๋อเหรอครับ คือสมมุติถ้ามาสี่คนโต๊ะนั้นก็คือจะได้แค่สองชิ้น
ใช่ค่ะ
เหรอ
ถ้าลูกค้ามาท่านเดียวก็คือไม่มีสิทธิ์ทานตัวนี้
เฮ้
โอ้ยมีเงินก็
ย
เพราะฉะนั้นต้องมาเป็น
ทานไม่ได้นะคะชิ้นเนี้ยต้องมีเพื่อนด้วยโหเศร้าเหมือนกันเนาะคนที่มาคนเดียวอ่ะ
ไม่ได้นะต้องมีเพื่อนมานะ เออ
อันนี้จะเป็นหมูหมักซอสชินโดเซกินะคะ
อ่า
อันนี้เป็นเมนูโปรดของน้องไทก้าอีก
ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
เมนูหนึ่งใช่ค่ะ
ได้แล้ววิธีย่างมันต่างกันไงบ้างคะสองชิ้น
โอเค
เราใช้เตาย่างตัวเดียวกันค่ะ เราจะมีการวัดอุณหภูมิก็คือไม่ต่ำกว่า 250 องศา
อันนี้ก็คือเหมือนเวลาวัดอุณหภูมิคนเหมือน
ดูความร้อน ใช่
ใช่
กัน
ใช่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ใช่ไหมคะ
เหมือนกัน แต่ว่านี่เขาเอาไว้ยิงกระทะ
240
ก็คือต้องรอให้อุณหภูมิอยู่ที่ 250 ขึ้นไปเราถึงจะลงย่างได้
ว้าว30เท่าไหร่
33.8 34.1 34.2
จริงเหรอ ยิ่งเฟ่
เพิ่มไปเรื่อยๆ
ยิ่งพี่เรื่อยๆจนพี่เป็นไข้เลยนะ
265เฮ้ยมันเกินแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็คืออุณหภูมิก็คือต้องไม่ต่ำกว่า 250 อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตลงย่างเลยนะคะ
อ่า
ได้ค่ะ
ได้เลยครับที่เกาหลีมีอยู่ร้านหนึ่งเขาบอกว่าหมูอร่อยมากรสชาติเหมือนเนื้อพี่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบคล้ายๆกันคือ texture การเคี้ยวมันจะมีความคล้ายๆเนื้อนิดนึง
อันนี้ก็คือเราจะมีขั้นตอนของการย่าง
ครับ
1 ด้าน 1 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นมาตรฐานด้วย
อ๋อโอเค
อ๋อ
ในการย่างหมูให้อร่อยอะค่ะ
เราเอาเทคนิคนี้ไปใช้กับหมูกระทะได้ไหมฮะ
โอ
ก็ได้นะคะ <laughs> แต่หมูกระทะค่อนข้างจะบางนิดนึง
ไม่ได้
ค่อนข้างจะบาง
หมูกระทะบางถ้า1 นาทีนี่ไม่ได้กินแล้วนะไม่
แต่อย่างนี้ก็ถือว่าเป็น FayeFINEDINE แบบหนึ่งเหมือนกันนะเสิร์ฟแบบ <laughs> ลูกคุณเราไม่ได้แตะอะไรเลยวันนี้
เออ เฮ้ยดูดีเชียว
มาชิสเกดิเซโยทานให้อร่อยนะคะ
มาชิเกตเซล
โอเคเอาแบบไม่จิ้มเลยนะไม่จิ้มเลย
ดูสิ ได้ค่ะ ก็คือเขาจะมีความติดมันเยอะหน่อยใช่ไหมคะอันนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีมันแทรกอยู่ด้านใน จะมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่ม
อืมอันนี้จริงค่ะ
ฉ่ำน้ำอยู่ข้างใน
นอกจากเมนูย่างที่นี่แล้วเขามีเมนูแบบอื่นๆอะไรอีกบ้างไหมคะ
ก็จะมีเป็นเมนูซุปที่เป็นซุปกิมจิต้นตำรับ
อืม
ที่นี่จะมีรสชาติที่เข้ม
ค่ะ
เอาเลยครับ
ข้น แล้วก็จะมีเป็นเมนูทะเลดอง อันนี้ก็เป็นตัว signature เหมือนกัน
อืม
โอ้อุ้ยทันทีทันใดเลย
อันนี้จะเป็นรวมทะเลดองนะคะในหนึ่งเซต้
โอ ยดูดีโคตร
สุดยอดมันคือส่วนไหนนะอันเนี้ยเอ็นหอย
เอ็นหอยเหรอครับเหมือนแบบเป็นสแกลลอปตัวหนึ่งเลยอะ
พอละค่ะ ใช่ใหญ่มาก ขอเพิ่มพริก
อือหือเอ็นหอยดีมากดองเป็นดองซีอิ๊วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นดองซีอิ๊วค่ะ
อืม เนาะ
อืม ดีสุดๆแกทานของดิบไหมคะ
ทานครับ
อ๋อต้องทานสิเราเปิดร้านซูชิ
ใช่ปกติเมื่อก่อนไม่เคยลองพวกกุ้งดองอะไรอย่างเงี้ยพวกกุ้งดองพวกปูดองซีอิ๊วเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยพอกินก็คือแบบติดใจอะ
อืม คือแบบตอนแรกไม่กล้าใช่ไหมแบบไม่เปิดใจเรียกว่า
เออดู ไม่ได้เปิดใจเห็นพริกมันเยอะๆด้วย
อ่า
เพราะปกติจะเป็นคนไม่ได้กินเผ็ดมาก
อืม
แต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่ว่าถ้าแบบส้มตำอย่างเงี้ยถ้าเลี่ยงได้ก็แบบกลางๆก็ได้เออ
ไม่ใส่พริกอ่ะกลางๆหูแต่อย่างนั้นคือเวลาทานกับข้าวแล้วก็สาหร่ายด้วยคืออร่อยมากเดี๋ยวเรารอ
โอ้โหใช่ ขอชิมซุปกิมจิ
แต่ว่าเขาให้เนื้อเยอะจริงให้แบบพวกเครื่องกิมจิ
อือหืออร่อยมากเป็นซุปกิมจิที่มีความเข้มข้นมากจริง ว่า
หืม
นะ
ร้อนมากด้วย
เฟ เฟอ่ะเป็นคนเตือนพี่นะว่ามันร้อน
แอบพี่เกยไม่เตือนหนูเลยอ่ะ หลังจากที่พี่เกยกินเข้าไปแล้ว
อ๋อพี่ขอโทษ
แต่อร่อยจริง
อันนี้เป็นไข่ปลาใช่ไหมครับด้านบน
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นไข่ปลาเมไทโกะค่ะ
อืมมันก็จะมีรสชาติที่แบบเค็มนิดๆนี่คือถ้าหมูกระทะเนี่ยไม่ถึงตอนนี้นะคือบางชิ้นอะพลิกแล้วอะก็โดนแย่งไปแล้ว
บางชิ้นคือยังไม่สุกดีเข้าไปในนี้แล้ว
คือจะไม่มีวันถึงเวอร์ชันนี้
ปริมาณสำคัญกว่าเมื่อมันถึงแบบเรื่องของหมูกระทะ
ขออนุญาตนะคะ
พอไปเป็นเรื่องของปีศาจ
ขอบคุณค่ะ
พองอีกแล้ว
อืมอืมรสชาติที่ชอบ
อือหือ
คืออันแรกพอมันไม่หมักซอสมันก็จะเน้นในเรื่อง texture ของตัวหมูมากกว่ารสชาติใช่ไหมคะ
ใช่ พี่ว่าอันเนี้ยกินกับข้าวอร่อยมาก
อืมแต่ถ้ามาทานเนื้อย่างเงี้ยส่วนใหญ่พี่เกรซจะไม่ค่อยสั่งเมนูอื่นๆอย่างเช่นใช่ไหมจะไม่ค่อยสั่งเพราะว่าก็จะทานเนื้อก็คือโฟกัสเนื้อไปเลย
ไม่ค่อย ใช่ไม่ค่อย ใช่ใช่คือแบบบางทีพอไปกินแบบตั้งใจไปกินเนื้อย่างเลยอะไปถึงก็มีผักใช่ปะเนื้อย่างสามแบบสามจาน
อืม อื ม
แล้วก็ข้าวเปล่าเท่านั้นเลยแล้วบางทีก็ไปถึงสี่ด้วย
อืม
อันนี้จะเป็นเมนูเนื้อนะ
อุ้ย
โ
คะ
ว้าว
หตายไปเลยอันนี้จะมันนะ
ตัวนี้เป็น striploin นะคะเกรด A5 ค่ะ
อืม
A5 จะมันเยอะสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรครับ
พอได้อยู่
อันนี้จะเป็นริบอายค่ะ ตัวนี้จะเป็น A3 นะ
อืม
คือวิธีแบ่งเนื้อนี่คือเขาแบ่งยังไงบ้าง
แต่ถ้าเกิดว่าแบ่งแบบเท่าเอาเท่าที่รู้คือความมันถูกไหมครับ
Rib eyes
ใช่ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่คนจะนิยมทาน A3 ขึ้นไป
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามันเยอะอะราคาก็
ใช่
ราคาก็จะสูง
จะสูง
ดูมันเยอะมากๆจริงๆอันนี้
มันเยอะจริง
ดูแบบละลายในปาก นี่เริ่มครึ่งกระเพาะยังคะพี่เกรซ
เกือบเกือบแล้วครับ
โต๊ะนี้ที่จริงสำหรับกี่คนคะ
แปดไหม
ใช่ค่ะ
โห
ตัวนี้สำหรับ 8ท่านค่ะ
นี่เราสองคนก็แทบเต็มโต๊ะแล้วนะ โอเคอิ่มเรียบร้อยแล้วพี่เกรซมีเมนูไหนที่
ครับ
รู้สึกว่าอยากมาซ้ำอีกรอบบ้างคะ
น่าจะเป็นหมูสองชิ้นแรก
อันนั้นคืออร่อยจริง
คือคิดว่าน่าจะเป็นทีเด็ดของทางร้าน
ใช่เพราะไม่เคยทานที่ไหนมาก่อน
ใช่ครับและที่ประทับใจอีกก็คือซุปกิมจิ
อืม
ซุปกิมจิดีมากแล้วก็ทะเลดอง
ชอบทะเลดองเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนเนื้อพี่ให้อันนี้เหมือนจะเป็นซี่โครงเพราะมันจะมีความแบบไม่หนามากแล้วก็มันปานกลาง
อืม อร่อยมากอร่อยทุกจานแต่ว่าเรามีกระเพาะหนึ่งแยกที่จะสำหรับของหวาน
เพื่อเอาไว้ของใส่ของหวาน
มันจะแยกกันนะของผู้หญิงของผู้ชายแยกกันหรือเปล่า
ไม่แยก
<laughs> ก็คือตอนนี้พี่เกรซไม่ไหวแล้ว
อ๋อพี่ไหวมีของหวานอยู่พี่ไหวพี่กินเนี้ยประมาณแบบ60%
อ๋อ นี่60เองเหรอคะ
60 60
โอ้ยแต่ชอบอะชอบแบบแขกรับเชิญทานเยอะๆกินเต็มที่แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าอุ๊ยเขาทานดีแล้วเราจะได้แบบไม่ทานเยอะมากแต่ว่าก็ทานเยอะอยู่ดีเพราะว่าเสิร์ฟเยอะมาก
แบบกินเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ใช่
คือจำนวนที่เสิร์ฟอะเหมือนแบบสำหรับ5คนขึ้นไป
อืม
แต่เราทานกัน2คนค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าพี่เกรซไปเดทกับสาวเนี่ยจะเลือกร้านปิ้งย่างนะ
ก็ไม่ติดนะก็ได้
ไม่ติดก็ได้อยู่
เออจริงๆถ้าต้องไปเดทกับสาวจริงๆอะร้านไหนมันก็ต้องได้
ร้านไหนก็ได้หมดใช่ไหมแต่มันก็อาจจะต้องมีเรื่องนิดนึงว่าโอเคถ้าเป็นแรกๆร้านแรกเลยที่คิดว่าอยากจะพาสาวไปเดทจะเป็นแบบร้านอะไรมันอาจจะมีเลเวลของความทุลักทุเลของการกินความอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋ออ๋อโอเค ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อาจจะพาไปร้านที่แบบเออง่ายๆแต่ว่าให้มันดูคนไม่เยอะมากแล้วก็
อ่า
ดูเป็นอาหารที่แบบยังไม่ทุลักทุเลมาก
ก็คือไม่ปิ้งย่างไม่ชาบู
เออ ใช่อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้น น่าจะเป็นการแบบได้ไปกินแล้วเป็นการได้พูดคุย
อืม อ่า
อืม แล้วต่อมามื้อต่อมาก็อาจจะต้องมีละปิ้งย่างชาบู
โอ
โอ้ย
้ปิงซู
ดูดีมากอ่ะอืม
ชานมเกาหลีไข่มุกสาคูคือปกติเป็นคนชอบทานหวานอยู่แล้วค่ะ
อืม ก็กินได้นะ
อืมก็หวาน
เป็นไง อันนี้คือหวานแบบเกิน limit ปะสำหรับพี่คืออันเนี้ยกำลังดีนะ
แต่ว่าด้วยความที่เขามีความแบบนัวๆมันๆของตัวชานมมันก็เลยแบบโอเคพอจะแบบไม่ได้เลี่ยน
อ่า
คุยกับพี่เกรทบ้างดีกว่าเพราะวันนี้เราคุยกันแต่เรื่องอาหารคือตอนนี้พี่เกรทแบบถ่ายละครอยู่กี่เรื่องคะ
ได้คุยได้คุยได้ ตอนนี้คือสองเต็มเต็มื
อ ม
ก็คือจันทร์อังคารพุธเรื่องหนึ่งแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่องหนึ่งใช่ก็คือเต็ม7 วันแต่ก่อนหน้านี้โหดสี่
สี่เรื่องสี่เรื่องแล้วเรามีวันในอาทิตย์อยู่แค่7 วันแล้วเราไม่ยังไง
แต่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นรับเชิญสองเรื่อง
อ๋อ
ซึ่งรับเชิญก็จะไม่เต็มเท่ากับเรื่องที่เราเล่นเต็มๆแต่เผอิญว่าไปรับเชิญที่บทเยอะ
อืม
ก็เลยตีไปซะว่าเหมือนถ่ายสี่เรื่องใช่ใช่
ซึ่งอันนี้เวลาแบบเราสลับ character ในแต่ละเรื่องมันมีแบบความเขาเรียกอะไรใช่มันมีความยากหรือว่าความแบบทับซ้อนอะไรอย่างงี้กันบ้างไหม
ความยาก มีแต่ว่ามันโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าสี่เรื่องที่เล่นอ่ะมันค่อนข้างแตกต่างมันก็เลยแบบไม่ยากในการ
switch character อ๋อ
เออสวิชใช่ ใช่ใช่ใช้เวลาทำกันบ้านเยอะเหมือนกันเพราะว่าแต่ละเรื่องความยากง่ายมันไม่เหมือนกันบางเรื่องต้องบู๊ใช้พลังร่างกายเยอะๆก็โอเคหน่อยก็แยกไว้แต่ว่าบางเรื่องที่แบบต้องเป็นแบบ
อืม ดราม่าใช้แบบ
ดราม่าหรือว่าต้องเป็นอะไรที่มันแตกต่างอ่ะมันก็ทำกันบ้านแตกต่างกันใช่
อืม ขนาดเวลาขนาดนี้ก็ยังก่อนหน้านี้ก็ยังมีการถ่ายรายการอยู่ด้วยป่ะคะ
ใช่ถ่ายรายการก็ถ่ายคนดีที่ไหนแหละแต่ว่าแบบรวมตัวกันยากลำบากมันเป็นเรื่องของคิวละครนะอันนี้เป็นเรื่องของคิวงานคิวละครคิวส่วนตัวที่แบบกูไม่อยากให้อะ
คนนี้ที่ไหน อืม เออ
<laughs> คือส่วนใหญ่จะน่าจะเป็นติดคิวงานมากกว่ายากสุดเนี่ยหลังๆเนี่ยก็เป็นอเล็กกับเจมส์เจมส์ยากมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะเจมส์ดังมาตั้งแต่แรกยากมาตั้งแต่แรกมีเกสกับบอยนะช่วงหลังๆเนี่ย
อืม ที่ได้ตลอด
ที่คิวง่ายที่สุดเลย
ออกมาทำสองคนไหม
เออได้นะมีเกสกับบอยเนี่ยหลังๆแบบเอ้ยมึงว่างเยอะเหมือนกันนะ
เออ
นี่ว่างเหมือนกันว่างเหมือนกัน
แล้วหลังจากนี้คือพี่เกรทก็จะมี plan ไปคือมีทำรายการอีกไหมหลังจากเนี้ย
จริงๆก็คนดีที่ไหนแหละคือชอบแต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงรายการที่เป็นส่วนตัวยังหา motivation หาแรงบันดาลใจไม่ได้แต่พอตอนเนี้ยคือพอทำงานเยอะๆปุ๊บมันไม่มีเวลาที่จะไปคิดหรือว่าจะไปทำอะไรเพราะว่าแค่อ่านบทพักผ่อนเข้ายิมจริงๆมันก็แทบจะหมดเวลาแล้ว
อืม
หลักๆก็คือถ่ายละคร
ก็เลยไม่ได้มีเวลาให้เรื่องแบบหัวจงหัวใจเล
ประมาณนั้น เนี่ยเข้าเรื่องอีกแล้ว
ยเขาไม่อัปเดตหรอกพี่เกรทอะแต่ว่าแบบเป็นคนที่เป็นเออเขาไม่พูดหรอก
ผมไม่พูดหรอก อันนี้ทำสายตาไม่เชื่ออีกแล้ว คนจะมาพูดพี่เยอะว่าเนี่ยโตแล้วนะแบบมีแฟนได้แล้ว
อืม
อันนี้พูด fact จริงๆเลยคืออยู่คนเดียวมาจนชินเหมือนกันก่อนหน้านี้ก็มีแฟนพือทุกอย่างมันผ่านไปแล้วแล้วเราก็เหมือนกับแบบเออเหมือนเป็นคนที่ทำอะไรคนเดียวจนชินพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนที่เคยมีแฟนอ่ะการไปทำอะไรด้วยกันก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่กิจกรรมร่วมกันก็น้อยเป็นคนที่แบบว่าทำอะไรคนเดียวมาตลอดก็เลยรู้สึกว่ามันก็ได้อะแต่อยู่บ้านมันก็มีบ้างอะเหงาๆมันก็มีบ้าง
อ ม อ่า ก็ไม่ว่าเหงาเหงา
มันมีบ้างแต่มันก็ผ่านได้
ก็เลยมีน้องแมวตอนนี้
มีแมวสองตัวที่บ้าน
อยากได้คนแบบช่วยดูแลน้องแมวอะไรอย่างงี้เวลาเราไปทำงานก็เปิดรับสมัครได้แล้วค่ะ
ดูแลพี่ตอนที่พี่ทำงานเหนื่อยๆก็พอ
โอ้
ไม่ทำให้ปวดหัวก็อยู่ได้แล้วอยู่เป็นอยู่ง่ายเคยถามตัวเองเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเคยชินอะเคยชินกับการอยู่แบบนี้แล้วบางทีถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาแล้วเรายังรู้สึกว่ากลัวว่าอาจจะไม่ได้ไปต่อข้างหน้า
อ่า อื
ก็เคยมีที่แบบเบรกตัวเองไว้บ้างเลยก็มีเหมือนกัน
ม วันว่างๆพี่เกรซชอบทำอะไรบ้างอ่ะที่เฟยรู้ก็คือมีไปยิมใช่ไหมคะชอบไปยิมแล้วก็แบบอยู่บ้านแล้วสถานที่ไหนอีกที่แบบเอออาจจะอุ๊ยบังเอิญเจอ
ไปยิมช่วงนี้หนักอยู่ เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อบ้านอยู่แถวนั้นเหรอคะอ๋อ
<laughs> ใช่อยู่แถวนั้น ถ้าเรื่องออกไป hang out อะไรเงี้ยอาจจะน้อยเพราะว่าอยู่บ้านตลอดไม่ค่อยได้ออกไปเวลาเล่าให้ใครฟังคนก็จะไม่ค่อยเชื่อ
แค่ทำงานเราก็เหนื่อยแล้วเออ
แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วคือปกติเป็นคนที่คิดว่าไม่ค่อยเหนื่อยนะช่วงหลังๆมาเนี่ยพอถ่ายละครเยอะๆหลายๆวันติดกันแล้วก็แบบเคยมีเหมือนกันที่กลับมาบ้านแล้วแบบเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> พรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าแล้วก็ต้องนับเวลานอน
ผลงานอันนี้ดีกว่าให้พี่เกรซฝากผลงานละครที่กำลังจะออน
ครับครับ เร็วๆนี้ที่สุดที่กำลังจะ on เหรอ คือเรื่องที่จะ on เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ผมไปเล่นรับเชิญ เรื่องที่หลักๆของตัวเองน่าจะยังไม่มี แต่เห็นหน้าผมเร็วๆนี้แน่นอนกับละครที่กำลัง
ค่ะ
on air อยู่ ซึ่งผมไม่ได้เป็นพระเอกหรอกก็ฝากติดตามละครช่อง3ไว้
อ๋อ ก็ดูไปเลยทุกวัน
เจอแน่นอน ฝากติดตามด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่แล้ว แล้วก็ใครคิดถึงอยากเห็นหน้าไปตาม IG ได้
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะพี่เกดวันนี้ที่แบบว่ามาทานข้าวด้วยกันรู้สึกเป็นการทานข้าวที่สนุกมากแล้วก็อิ่มมาก
ขอบคุณครับ ยินดีครับ ขอบคุณที่ชวนมา สนุกมากอิ่มมาก
ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าก็อาจจะเชิญพี่เกรทมาอีกทีหนึ่ง
ได้เลย ขอให้บอก
เดี๋ยวโอ้โหพูดแล้วนะคะ
ได้ได้ได้
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เกรทมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณเฟย์ครับ
แล้วก็สำหรับเสื้อผ้าเฟย์วันนี้นะคะแบรนด์ Two Twice นะคะชุดสูทแบบน่ารักน่ารักอันนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคะขอบคุณร้านชินโดเซกินะคะวันนี้อร่อยมากๆแล้วก็อิ่มมากๆเลยค่ะไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ